สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel ที่ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณวัดหาดเล็บยาวนะครับ จะมาอัปเดตน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ว่าวันนี้น้ำมาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ น้ำก็เพิ่มขึ้นมานะครับ สามสิบสามจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ ฝนก็เริ่ม บางๆลงนะครับ ผมก็ฟังข่าวกรมอุตุนิยมวิทยามาว่า ฝนจะมาอีกประมาณช่วงสิ้นเดือนนะครับ แล้วก็ช่วงเดือนหน้าไปเนาะยังไงก็มาอัปเดตน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันนะครับผมกับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ วันนี้กลับบ้านมาค่ำนะครับ ผมไปขายของนะครับ วันนี้ทำของหลายอย่างก็เลยมาอัปเดตมาช้าแต่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งในยามค่ำๆนะครับผมใกล้พลบค่ำนะครับผม นี่นะครับผม ก็เป็นภาพสวยๆนะครับที่หาดเล็บยาวเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
Everybody shake it, baby.
โอเค